ครับ3พฤศจิกายน 2565 นะครับ คอมเมนต์นี้นะครับถ้าไม่รีบลงจะดีกว่าไหมใช่ครับ เราไม่จำเป็นต้องรีบลงนะครับเรามีเวลาถึง 20 มกราคมนะครับ อย่างคอมเมนต์นี้นะครับใช่ครับเรารอให้ระบบพร้อมหรือว่ารอให้ ระบบมันคล่องกว่านี้แล้วก็มัน flow กว่านี้ก่อนก็ได้ครับเพราะว่าเข้าไปตอนนี้ลำบากมากนะครับ ทีนี้ที่ผมพยายามทำคลิปนะอยากจะลองเข้าไปดูนะครับแล้วก็มีหลายๆคำถามเข้ามาสอบถามทีนี้ ถ้าผมลองดูแล้วปุ๊บเนี่ยผมจะได้อัปเดตทุกคนได้นะฮะนี่ครับเดี๋ยวดูนี่กันนะครับคำถามที่พบบ่อยข้อแรกเลยนะครับที่เขาบอกไว้นะไปดูกันเลยนะเนี่ยครับถ้าเราเข้ามาอ่านตรงนี้เราจะเข้าใจนะทุกคนนะครับเรา ข้อสงสัยหรือคำตอบอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะทราบนะครับ เนี่ยครับการยื่นขอรับชำระหนี้ก่อนหลังมีผลต่อการได้รับการชำระหนี้ก่อนหลังหรือไม่นะครับนี่ฮะคำตอบการยื่นขอรับชำระหนี้ก่อนหลังไม่มีผลนะครับต่อการได้รับการชำระหนี้ก่อนหรือหลังนะครับ และเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดการเข้าไปใช้งานระบบนะครับยื่นคำขอชำระหนี้เป็นจำนวนมากนะครับในเวลาเดียวกัน ท่านเจ้าหนี้สามารถทยอยนะครับยื่นคำขอรับชำระหนี้ออนไลน์นะครับได้ถึงวันที่ 20 มกราคม 2566 ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับเว้นแต่ในวันที่ 20 มกราคม 2566 เนี่ย ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการยื่นขอรับชำระหนี้เจ้าหนี้ต้องยื่นขอรับชำระหนี้แล้วชำระค่าธรรมเนียมถ้ามีนะครับให้เสร็จสิ้นนะครับก่อนระบบจะปิดภายในเวลา 16.30 น.นะครับของวันที่ 20 นะฮะครับผมตามนี้เลยนะครับข้อแรกเลยนะฮะเรามีเวลานะครับแต่ก็มีหลายท่านนะครับเป็นกังวลว่าระบบตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่เลยนะครับแล้วก็ผ่านไปแล้วเนี่ยกลัว ว่าระบบเข้าไม่ได้สักทีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพอเลยวันปุ๊บกลัวจะยื่นไม่ได้ แต่ผมคิดว่านะ ถ้าสมมุติว่าระบบมีปัญหาสภาพไม่คล่องยาวจนถึงมกราเลยอะแล้วยื่นไม่ได้สุดวิสัยจริงๆผมเชื่อว่า เขาก็ต้องเห็นใจแล้วก็ ขยายระยะเวลาเป็นพิเศษอะให้กับคนที่สุดวิสัยจริงๆในการยื่นก็ได้ครับผมอันเนี้ย คือมันไม่ใช่ความผิดของตัวเรานะฮะแต่ตัวเราพยายามที่จะยื่นแต่ทีเนี้ยมันเป็นเรื่องของระบบนะครับอันเนี้ยเราไม่ต้องกังวลนะแต่เรามีเวลาทำนะครับเรามีเวลาทำนะฮะศึกษานะครับมีคลิปวิดีโอนะครับทุกคนมีคลิปวิดีโอนะฮะเนี่ยเราเข้ามาดูข้อที่3ในคลิปวิดีโอขั้นตอนทุกอย่างเลยนะครับหลายคนทักเข้ามาบอกว่าให้ผมทำคลิปยื่นให้หน่อยอันเนี้ยผมไม่ทำนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลนะครับทีนี้มันเป็นข้อมูลนะทีนี้เราดูคลิปจากกรมบังคับคดีนี่แหละแน่นอนที่สุดและดีที่สุดนะครับถูกต้องที่สุดนะฮะ แล้วก็มาอ่านนะครับคำถามที่พบบ่อยนะครับแล้วก็ลงทะเบียนตรงนี้นะครับยังไงก็พยายามครับผม ไม่ยากครับไม่ยากครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ระบบเข้าไปก็ทำลำบากเท่านั้นเองนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ